สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ เมื่อคืนฝนตกแบบแห้งเลยครับ เดี๋ยวเราสิไป หาซื้อกบในบ้านกันครับไผได้กบในเมื่อคืนครับ เราสิไปเบิ่งครับ มื้อนี้อีสานสเตชันสิพาไปเบิ่งครับ ผู้ใดจับกบได้เนี่ยเราสิซื้อมาขัวนะครับ ไปเบิ่งกันครับ ฝนตกแบบแห้งเลยครับเมื่อคืน เดี๋ยวผมสิไปพาไปเบิ่งไปจับกบนะครับไป นี่ครับมาหอในบ้านเดี๋ยวเราไปเบิ่ง เราไปหาซื้อ ยังกินปะไหน ยังกินข้าว มาหาซื้อกบครับ นี่ เบิ่งครับว่าเพิ่นได้กบบ่มาหาซื้อกบ ใช่ล่ะ ได้กบอยู่บ่ นี่
ได้ปลาโดด
เบิ่งครับ
ฮะ
ใส่ปลาหลด
ปลาซิ่ง
ใส่ใส่
ซิ่งมัน
จริงใส่ มาสิมาหาซื้อกบ ปลาหลดแห้งมีนี่ โอ้เบิ่งครับนี่ ปลาหลดได้ไหมใส่นี่ ฮะ บาดเบิ่งครับ โอ้จักโลนี่ เขาเฮ็ดหยังกินนี่ นี่ครับบ้านหลังแรกครับเข้ามาซื้อนี่ครับเจ้าของบ้าน โลครึ่งครับ โลจะเท่าไหร่นี่
โล2 ขีด
โล2 ขีดเพิ่นคิดโลเดียวครับ
200
ใช่บาทครับ
200ค่ะ
200
แถมผักบุ้งแถมมะม่วงก้นซ้อน
แถมเงินให้อีก
<laughs>
200โล200บ่
แมน
เขาซื้อเลยโลหนึ่งเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งบ้านหลังอื่นอีก ฝนตกไหมว่าสิได้กบหรือสิได้หยังเอานับเอา เกินบ่นี่
เกินบ่ต้องขึ้น
กูตัวปลาหลดคือตัวงามเห็นไหมเบิ่งกันหน่อย เบิ่งครับอีสานสเตชันสิพามาเบิ่งครับนี่ โอ้ถือยังนี่
เกิน20 บาท
ถือยังนี่
ถือมอง
มองไม่เห็น
มอง
ลงไปครับ
เป็นไงครับ
นี่ครับโอ้พอดีละ ปลาหลดไพ่ไทยมาอย่างนี้ ปลาหลดด้วยกันนี่เนาะ
เกิน10 บาท
<laughs> มีอย่างอีกแน่เนี่ย เบิ่งครับมีฮอดแมว <laughs> โดนบ่เคยเห็นกล้อง เมื่อไหร่ออกลูกบอกคอยได้เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายเด้อ นั่นครับ ผู้กลางว่างมาได้เดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งอีกว่าผู้ใดจะได้กบอีกไป
มึงจะไปอยู่นี่
เอาตัวเนาะ
มึงจะไปทงนี่
เบิ่งครับเขาได้ปลาหลดมาเมื่อกี้โอ้แม่ที่ให้เบิ่งแน่นี่ เดี๋ยวคุณประยงสิคั่วประยงสิเฮ็ดให้กินครับอู้
มันมาหน่อยเด้อ
ปลามีตัวงามไหม ตัวใหญ่แห้งอีหลีเด้
ยังกินดีๆอยู่
นี่ต้มใส่ใบมะขามอ่อน อยู่สวนกล้วยแม่ประยงครับเฮ็ดยังไงกินกันวันนี้ ฮะ ต้มสมครับโอ้นี่ใส่คาอ่อน ผีฟ้ามาทำช่วยยายเร็ว นี่ครับให้จับอึ่งบอกล้าจับอึ่งเมื่อกี้ <laughs> ย่านอึ่ง
ใช่
อยู่สวนอยู่ขั้นค่าย นี่เห็นป่ะนี่
เคย
ปลาหยัง
ยังก็บ่ฮู้
นี
แต่เคยกิ่น
ไปล้างผักไม่ย่ายไปใส่บ่นี่ใส่บ่นี่
บ่ล้างเบิดได้อลูกละ มันนี่ได้เอาหอมแดง
นี่ครับเดี๋ยวคุณประยงจะทำให้กินครับ
ล่างเบิดเลย
ครัวสวนกล้วยแม่ประยง
ล่างเบิดเลยติ
อุ้ย มันคือตัวใหญ่เลยแม่
อันนี้
วันนี้อีสานเตชันที่พามาเบิ่งครับ
ปลา
ฝนตกไหมเนาะเมื่อคืนเนาะ
ปลานูทอดกับมีตัวนึง
หลังจากฝนตกไหมแล้ว อึ่งก็ออกนะครับกบก็ออกแต่กบยังไม่ได้ครับผมได้ปลาหลดมาก่อน ได้ปลาหลดมา โล2 ขีดนะครับนี่ โลละ100เลย
ยายไว้
แม่
พ่อเอาพ่อเอาพ่อเอามันบ่มีกลางดิ
ใส่นี่
แม่เนาะ
โอ้เอาไป
ตะกี้นะแต่สมัยเป็นน้อยๆโอ้ย ตัวใหญ่แห้งเลยครับมึงนี่ ที่บ้านเคยกินปะ
เคย
ไผซื้อกิน
ฮะ
ไผซื้อกิน
บ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวเบิ่งยายที่ต้มสมให้
ต้มส้มให้กิน
มีพริกบ่ใส่พริกน้ำบ่
พริกสดอยู่นั่น กินได้บ่ ฮะ
ที่บ้าพริกสดไปล้างไป
กินได้บ่ได้บ่
นี่ไงไป นี่พริกสดล้างออกเดี๋ยวยายต้มสมกินแซ่บๆเดี๋ยวเขามาเบิ่งวิธีการต้มของยายไป
อะไร
ฝากถึง FC นะครับอยากให้คุณประยงเฮ็ดหยังให้กินเบิ่งคอมเมนต์มาได้ครับคลิปหน้า
เจ้าเอาเขาไว้ใส่ข้าวต้มบ่ ลูกหลาเอาหมอไปข้างย้ายไว้นั่นหมอนั่น ครับ อีดเอาหมอข้างไฟไว้นั่น นั่นหมอ
เดี๋ยวพี่ฟ้าจะข้างหมอพี่ฟ้าเอาหมอไปข้างหน้ามานี่ ข้างเตา นี่ผู้ช่วยกุ๊กนะครับ
เอาพัดลมออกได้ยังนี่
เอาพัดลมออกด้วย นี่เขาข้างหมอเรียบร้อยครับโอ้ ไฟยังแห้ง บรรยากาศฝนตกใหม่ๆแล้วมาขึ้นครับปลารดก็ได้ครับ ได้อึ่งนะเดี๋ยวขั้นไข่ต้มอึ่งเดี๋ยวผมจะไปไทย เครื่องปรุงไม่อย่างแน่นี่ โอ้แบบเยอะเลย พริกล่างพริกอะไรยังโอ้ยคือล่างแน่นี่ ใส่พริกใส่อันนี้น้ำเนาะ ใส่หอมป่ะแม่
หอมล่าง
ฮะ
หอมล่างแซ่อยู่นี่
หอมแดง โอ้ใส่หอมแดงเนาะ
มันเตี้ยดอกว่ะ
โอ้เตียนออกยังบ่ตายพี่ฟ้า อุ้ยหลายแฮะพี่ฟ้ายกขึ้นมากันนะ ยกขึ้นให้ FC เบิ่งตัวใหญ่บ่โอ้ เบิ่งเนี่ย โอ้ยังเป็นอยู่ครับ <laughs> ยกขาขึ้นบ้างเบ้อ ยกขาขึ้นเบิ่งยกเบิดถาดเลยยกเบิ่งโอ
หม้ออยู่ในบ้านค่ะหม้ออยู่ใน้บ้านหม้ออยู่ในบ้าน
เบิ่งเนี่ยครับ เอียงมา นี่ โอ้ยปลาหลดมีตัวใหญ่ได้พี่น้อง
ค่ะค่ะ
แม่จองแล้วไปเนาะรอบไหนแล้วได้เดี๋ยวให้เราเอามาให้อีกไง
มาว่าอย่าสิไปหวังว่าแต่ได้อยู่ครับ
เออ
จองเขาหาเขาประมาณมัน
วันนี้เขามาเห็ดตากแดดนะเนาะ
โอ้ยตากแดดเดียวปิ้งดีบันไดปลารส
ฮะ เนื้อมันไหล
มันบ่มีก้างเลยปลารสนี่ กัดกินได้เลย
เบิ่งครัวคุณประยงครับมื้อนี้เมนูเด็ดนะครับต้มปลาหลดครับอีสานสเตชั่น อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องของเราด้วยนะครับคลิปหน้าจากเบิ่งหยังคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ โอ้ต้องหั่นแบบนี้บ่จังกินได้เห็นบ่
บ่ได้
ยำได้พร้อม
หั่นซื่อมันจังอันนั้น
เครื่องต้องหลาย เดี๋ยวรอบหน้าใช้พี่ไฟให้นี่กิน
ฟ้า เอาไปมะขามโอ้ยมันเดือดกันจังเอาไปมะขามลงละ
พี่ฟ้าเอาเกลือใส่นิดนึงนะ
โอ้ยพี่ฟ้าไปเอาหมอให้น้องให้ไว้หมอ
นี่เชฟฟ้ากำลังชิมเครื่องปรุง <laughs> อย่าพอแล้วมันฉีกเข้ม <laughs> นี่ครับ
ใส่ไปสองเทื่อแล้ว
โอ้เขาต้มมันนี่ก่อนนะแม่เนาะต้มเครื่องก่อนแม่นปะ ต้มเครื่องให้มันอันนี้ก่อนนะครับให้น้ำซุปมันออกก่อน นี่เดี๋ยวเขาให้น้ำเดือดแล้วเขาจะเอาปลาลดลงในไปในนี่นะครับ นี่ ยายกำลังตำหมกทั่ว หมกทั่วไม่ได้สวนปะ โอ
เอาให้
้สุดยอดเลย
ไปเย็ดตัวนั้นมา
ตำบักทั่วกับต้มปลาลดย่ามมื้อเช้าครับนี่ครับโอ้ยยายต้มบ่เบิดบ่
เอาแม่ บ่ได้ตรงบันไดหลายฟัง
เดี๋ยวเอาน้ำปลาออกเดี๋ยวโฆษณามันสิเข้า นี่ นัวๆเด้อตำบักทั่วเผ็ดบ่
บ่พาน้องกิน
เดี๋ยวคุณประยงกำลังตำบักทั่ว
ไปเอาไปใส่เอาน้ำสิบก
เอาย่างมาใส่ไหม
เอาใส่เลยไป
เดี๋ยวเราใส่ปลาลดกันเลยครับเดี๋ยวถามพี่ฟ้ามาก่อนก็ได้
น้ำมันสิบก
พอแล้วผงชูรสก็ใส่ไหล
น้ำมันสิลดก่อน เห็นบ่
มาเชฟมาเลยเร็วเอา ปลาลดใส่
น้ำมันสิบกก่อน
มาแล้วครับ เชฟพี่ฟ้าจะเอาปลาลดใส่บ่นี่ฮะ
เอานี่ถ้าพี่เอา
ใส่เบิ้งค่อยๆเท้าใส่
เอาเทลงเอาใส่ เอาเทลงกันเลย
นี่ โอ้ ตัวใหญ่เนาะ นะครับแสบบ่แสบอยู่กับเชฟคนนี้แหละครับมื้อนี้ <laughs> นี่ครับอีสานสเตชันนี่พาเบิ่งครับหลังจากฝนตกใหม่ๆครับ ได้ปลาหลดมาครับ เดี๋ยวขั้นค่ายก็ได้คือกันครับได้อึ่ง แต่คลิปหน้าเขาสิไปเบิ่งขั้นค่ายต้มอึ่ง โอ้มัน โอ้ยคือมีแต่ตัวงามเนาะ ตัวใหญ่แห้งเนาะแม่เนาะ คือตัวใหญ่เลยวะพูดนะ โอ้
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลายังไงฮะปลาใช่ไหมปลาหมูทอดปลาเขียวไก่เว้นบ่เพื่อน ปลาเขียวไก่
อร่อยอร่อยอยู่นั่นใช่ไหมเนี่ย
นี่
นี่ปลาเนี่ยนี่ปลาเอา
วันนี้เขาอยู่สวนกล้วยแม่ประยงครับ อยู่สวนกล้วยสตูดิโอนะครับ
เรียกเราบ่เรียกเราบ่ เอาปีฟ้าไป
เอาใส่เปิดฟีฟ่าเลยแล้วเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวย้ายปิดฝา
มันมื่น
เทลงเลยเทลงเลย
เทลงเลย
จะใส่เดือดอ่อน
นี่เดี๋ยวเข้ามาเบิ้งครับมัน อ่ะเดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้นะครับ ชิมมากันนะ นัวบอเอานัวโอ้แม่น้ำหน่อยพูดแม่ น้ำหน่อยพูดได้นี่เรื่องไหนพูดดีเออพอดีพอดีอยู่ นี่ชิมเบิ้งหำ เป่าก่อนเด้อ หาหนาวพี่หาหนาวพี่
มากวาดบ้านเราแม่ลูกหลานขี่ไม่เอา ขี่มามันก็แห้งมันก็ดี
ยังไหน
เออมันแห้งมันก็คือมา
หันหน้ามา
ส้ม
<laughs> ต้มส้มเนาะ นี่เดี๋ยวเขายังเหลือตัวนี้อยู่เหลือเครื่องปรุงเหลืออันนี้อยู่เป็นไหนแซ่บบ่เป็นแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เชฟยังนี่ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเขาเหลือเขาใส่เมย้ายใส่พริกหรือยัง เดี๋ยว ใส่พริกสดใส่อย่างเรียบร้อยครับเดี๋ยว นี่ครับผมให้เบิ้งครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ ฟดอ๋อตายแล้วกล้องค่อย อีสานสเตชันนี่พามากินต้มปลาหลดครับวันนี้ต้มไปเปื่อยนิดนึงเนาะ แม่นปะ เดี๋ยวเขามาแค่มันสุกก่อนมา เดี๋ยวรอกินแป๊บนึงครับ นี่
น้ำมันใส่อะไรก็นี่ที่สิ
นี่ครับสุกแล้วเรียบร้อยครับ แม่เอามานะครับเดี๋ยวยายโอ้เปิดหม้อมึงยาย โอ้ใช่ผักแล้วเรียบร้อยครับ มาอุ้ยข้าวหอมเนี่ย โอ้ตัวใหญ่แห้งเด้อ หุ่น โอ้ยหอมแห้งนะครับเบิ่งอายทวนๆเลย คือทอดสมัยดำหน้าได้กี่เนาะแม่นบ่ เดินบ่ ได้แล้วต้มให้กินแม่นบ่ หน้านี้เนาะยายเนาะ นี่ครับโอ้ น้ำใหม่ๆเลยครับ หอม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 ครับกินข้าวตำบักทั่วพี่ป้าเบลถอดไก่ไหมแม่
ผักกันอยู่ในบ้านเดี๋ยวมาพี่ป้า
นี่เขาอยู่สวนครับมื้อนี้เขาอยู่สตูดิโอ อยู่ สวนกล้วยแม่ประยงครับ เดี๋ยวเขาจะกิน ต้มปลาหลดแซ่บๆครับฝนตกไหมครับบ่อน้ำมันเต็มให้หน้าอยู่ครับเมื่อคืนเห็นป่ะครับ ปลาก็เริ่ม ปลาเริ่มถึงม่องเนาะ กบ แม่มาย่ายกบเริ่มได้เห็นป่ะ
โอ้ บ่ไปเอาดอก ในป่าเขาคน
นี่อู้ทอดไก่ขึ้นใหม่ <laughs> มาชิมเบิ้งพี่ฟ้าชิมเบิ้ง <coughs>
เอาไปเลย
โอ้นี่ครับ ผมให้เบิ้งเลย อู้ตัวใหญ่แห้ง ตัวใหญ่แห้ง
รถไข่
ปลาไทยเนี่ย นี่สิกินกันข้าวเดี๋ยว มาครับ <coughs> แล้วครับนี่ นี่ อู้ตัวแบบใหญ่ครับปลาดุกใหญ่บ่ มันไข่มาแม่นี่แม่
อืมค่ะ
มาเบิ้งครับ เดี๋ยวสดน้ำก่อน นะ ฮ้อน <laughs> ยายต้มพอดีพอดี ไปเหรอให้มึงเอาไปมึง ตัวใหญ่แห้ง นี่ครับ ใหญ่ดิ มันบ่มีกลางกันวะแม่
ค่ะมันนอนน้อยมันเป็นเส้นน้อยๆหนูมากินหนู
นี่ครับ พี่ฝ่าหิวแล้ว <laughs> เดี๋ยว
พ่อแล้วให้น้องกินข้าว
นี่ครับ
มันมันบ่มีกลิ่นข้าวเลย
เนาะแปลกเนาะบ่มีกินข้าวครับ แบบแค่กินแต่ตำทั่ว เนาะ กดงามไปก่อน มันก็บอกข้าวแม่
อือ
แปลกเนาะปกติมันกินข้าวนะ
มันปลาขาวไงข้าวเนี่ย มันบ่ข้าวเลย ปลากุดปลาน้ำกว้าง
มันเป็นปลากุดครับมันบอกข้าว ปกติถ้าปลาเลี้ยงเนาะโอ้ปลาอย่าง
ปลาหนานี่มันจะข้าวบ่
นี่เนื้อมันเนื้อแน่นแห้งเลยครับเนื้อมันเพราะว่ามันตัวใหญ่แห้งไหมครับนี่ ตัวใหญ่แห้ง นี่ โอเคครับกินข้าวไปเนี่ย สำหรับคลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้มปลาหลดฝีมือย่ายครับนี่ครับ นี่ฝีมือคุณประยงครับ
<laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับอีสานสเตชัน อีสานสเตชันลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเขาสิไปเบิ่งข้าวต้มอึ่งอยู่ขั้นค่ายครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องเขานำนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย